มี นิ้งมีบอมมี่ที่เป็นพ่อเดียวกัน เอ๊ะอะไรนะไม่ได้สิ
พี่ตาล่ะ
เออนั่นแหละเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นพ่อ ก็น่าจะ
แต่แต่เขาจะ left พี่นิต้าไปอย่างนั้นเลยเหรอถ้าสมมติแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
มันดูแปลก
ก็เลยก็เลยกำลังจะคิดใหม่ว่ามันไม่ใช่เพราะลืมพี่ลิต้าไปไงเมื่อกี้
อืม
ถ้าเลี้ยงถ้าแบบไม่นับเพชรอะไม่นับพี่เพชรอะ มุก พี่โตเลยแหละ
ใช่
อย่างที่พี่กู้บอกอะ เขาบอกว่า ไม่นับพี่เพชรนะยี่คือพี่คนโตเลยอะ
อืม
เราต้องคิดว่าเวลาพ่อแม่เลี้ยงพี่คนโตเลี้ยงยังไง